ฮะ
ลืมกดวิดีโอโหถ่ายตั้งนาน
จำ ครับอ่านะครับโอ้โหนะครับ สองพันเจ็ดร้อย ไลค์นะครับหนึ่งนะครับคน
ครับผมสวัสดีครับ
นะครับหนึ่งพันสองร้อย
สวัสดีค่ะนึกว่าเห็นข้างหลังนึกว่าหมอหนุ่ม
คนดูนะครับอันนี้ช่องอะไรเนี่ยย่านี่ช่องย่าอาชีป่ะ
ช่องย่าชิค่ะ
นั่นไงเห็นไหมเมื่อเช้านี้อยู่สี่ห้าร้อยตื่นเช้ามาอีกทีหนึ่งแสดงว่าตื่นจากการหลับไหลกันหมด
หมุนไหมจ๊ะหมุนไหมจ๊ะแอดมินครับหมุนไหม
นะครับการเอ่อการที่เราจะไลฟ์สดเนี่ยต้องมาข้างหน้านะครับ
ไออากิพี่
ครับครับ
ต้องมาข้างหน้าฮะนะครับเขามาถ่ายก้นฉันเนี่ย
ต้องขอขอโทษนะครับ โอ้ยถ่ายก้นไม่ได้นะครับ
สายทำไมล่ะสายก็ถ่ายดิทุกคนน่ะ
ครับผมสวัสดีครับพี่
เอา
เดี๋ยวสัญญาณ
สวัสดีครับ
คุณเล่นนะคะ
ไม่ตามกันใช่ไหมครับเนี่ย
นะครับที่นี่คือครอบครัวนะครับการคบกันแบบครอบครัวเนี่ยเวลาเราทะเลาะกันเนี่ยนะครับจะทะเลาะกันไม่นานนะครับแต่ถ้าเราเอ่อคบกันแบบผล
อุ้ยคุณย่าสวยจังเลย
โอเคไหมครับไอสัญญาณ
ประโยชน์นะครับ
สวยมาก
ห้าทิศไหมครับ
มันจะอยู่ได้ไม่นาน
แอดมินทั้งสาม
ครับ
เข้าเข้าไปบ้านกกตูมก่อนเด้อ
ท่านครับ
ได้ได้
จ้า
ได้
กินข้าวหมดแล้วบ่นี่นะอิ่มแล้วบ่อิ่มหรือยังจ้าเดี๋ยวย่าเข้า
หาเรียบร้อยแล้ว นะครับกินอิ่มไปหมดแล้ว
ไอชีจะไปด้วยเหรอครับ
อ๋อแสงเข้านะครับ
อาชีพไปด้วยจ้า
สวยสวยสวยจัง
กระตุกกระตุก
เข้าเข้านะลูกเข้าห้องน้ำ
เขาบอกว่าแสงเข้านะอ่า
กินข้าวไหมกินข้าวไหม
นี่นี่นี่
กินข้าวบ่
กระตุกกระตุกเดี๋ยวผมต้องหามุมแล้วนะครับกระตุกนะครับ
กินแล้วบ่
สวัสดีคร
เดี๋ยวเดี๋ยัวจ้าจ้าเอา
บ
อ่
อ่าอี
หนูนะ
า
กครับ
ค่ะ
ข้าว
อีกจ้าอีกกระตุกไหมครับกระตุกไหมครับ
จ้า อิ่มแล้วค่ะ ค่ะขอบคุณหลายๆ
เดี๋ยวให้สัญญาณด้วยครับผมจะนิ่งไหม
อ้าวรองเท้าหายไปไหน
อยู่นี่ประมาณ
ย่าจะไปทำบุญนะคะ
ห้ามบังเองนะครับ
จะเข้าบ้านกกตูมไป
ขออนุญาตด้วยนะครับ
คุณย่าจะไปทำบุญตีบงไง
เออ
ครับกาแฟดีดครับนี่ฮะยังไม่หมดเลยของย่าชี้ชงให้ตั้งแต่เมื่อตอนตีสี่ นะครับตอนนี้ยังจิบจิบนะฮะค่อยๆจิบไม่งั้นเดี๋ยวดีดหนักแล้วเดี๋ยวเสาไฟฟ้าปีนหันมาทีปู่อยู่ยอดเสาไฟฟ้า
ฮัลโหลครับ ครับมันมันมันอยู่อยู่อยู่บ้านเขามีไวไฟ
นะครับกลายเป็นประเด็นอีกปู่มหามุนีมาบ้านกกอกปีนเสาไฟฟ้าซะงั้นนะครับ ก็บอกแล้วธรรมดาโลกไม่จำนะแปลกนะสังคมเราเนี่ยไม่ไม่จำนะนะครับแต่พอเจออะไรที่มันพิสดารหน่อยแม่จำกันแม่นเหลือเกินนะครับวันนั้นปู่ขึ้นไปไหนสไปเดอร์แมนบนเสาไฟฟ้าแม่ดังสนั่นทั้งประเทศเลย
ฮัลโหลครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมดู
นี่ครับ
ครับ
เฮ้ยจิบกาแฟเหมือนจิบอันนี้เลยนะอะไรนะชิงชุน
โอ้ยหมุนหมุน เอาหมุนหมุนยัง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 
นึกว่าปู่กิน
เข้ามาเนี่ยเข้าเข้ามาอีกมันไกลไปไหม
โอ้ยมันหมุนมันหมุน
คือไปไกลแท้
ไม่ใช่นะครับไม่ไม่คนนั้นเขาโลกส่วนตัวสูง
เดี๋ยวไอ้มันมันปิดไวไฟนี่ปิดปิดยังไงตัวนี้เพราะว่าผมใช้เน็ตอยู่
นะ เขาคุยแป๊บเดียวเขาเขาทิ้งช่องเลยนะครับเขาปล่อยไว้งั้นนะนะครับตัวเองไปนั่งคุยกับสาวกิ๊ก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 
เฮ้ย
แน่นอนจริง ครับปูอาบน้ำอาบสิครับแหม่นะครับแหม่บ้านย่าอาชีต้องบอกก่อนนะฮะระดับโรงแรมห้าดาว
อืม
นะโธ่นะครับไม่ธรรมดามีน้ำอุ่นด้วย <laughs> นะครับเขายังชั่วหน่อย
ผีไม่หลอกปู่
ครับ
อ๋อหมุนหมุนไหมครับหมุนไหมครับ น้องคิตตี้ว่าไงครับ
ปูอย่าลืมไปนะครับเอาเสื้อ
มันหมุนมันหมุน
นะครับ นะครับร้านป้าคำใสนะครับได้ครับได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาฮะ
อ่า
นะครับ
อืมครับ
ครับร้านป้าคำใส
ครับ
เขาฝากเสื้อเอ่ออะไรนะเสื้อของของของ
เชื่อผู้ไทยเหรอคะ
ของผู้ไทยของผู้ไทย
เขาเรียกอ่าใช่เสื้อไอ้นั่นอะเสื้ออะไรอะไร
เสื้อภูไทย
ไอ้
ภูไทย
ครับผม
เมื่อกี้เสื้ออะไรคะ
อันนั้นเสื้อ
เมื่อกี้เมื่อกี้
เสื้อ
ละละของไกช่องไกไออากิให้เหรอ
ไอไอ
อ๋อ
ไออาไอกาอี
ไอกาอี
ไอ ไอกาอีกเขามาให้เซ็น
เอาหมุนหมุนไหมครับหมุนไหมครับหมุนไหมครับ
เกิบอีก
ห้ามบังนะครับ ขออนุญาตนะครับ
เกิบไม่กิน
ตอนนี้นะฮะต้องบอกก่อนนะฮะแซงซ้ายแซงขวาเข้ามาแล้วนะครับ หนึ่งพันหกร้อย คน นะครับ นะครับเอ๊ะช่องปกติเท่าไหร่เนี่ยย่าอาชีมีคนดูเท่าไหร่เนี่ย
จ้าของย่าสองร้อยจ้า
เหรอตอนนี้พันหกแล้ว
ปู่คะขอ ปู่คะขอภาพนิ่งๆ มองกล้องขอทำปกหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอมองกล้องทำปกหน่อยค่ะ
นะครับต้องบอกพี่น้องยูทูบเบอร์นิดนึงนะเพราะบางที
เวลาทำปก
บางทีผมลืมตัว
ที่อื่น
ค่ะ
เพราะว่าผมเป็นคนติดยา
ทำ
นะครับ นี่
ลูกเคยกันเด้อ
นะครับต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่าบางทีผมลืมตัวไงความเคยชิน เวลาผมเห็นผมเอ่อสูบยาปุ๊บตุ่มนี่หนีเลยนะนะครับพลิกเลยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวกล้องเหลือง
ไหนล่ะลูก
นะครับต้องบอกก่อน นะครับนะครับผู้รอเอาไม่ได้เรามันเป็นผู้วัยรุ่นเนี่ยรับโยก
เอาว่าไงหมุนหมุน
เชิญเช้ามามันต้องมอบรอยยิ้มให้กับสังคมนะครับ ไม่ใช่ตื่นเช้ามาปุ๊บตุมมอบแต่อะไรก็ไม่รู้
หมุนไหมครับหมุนไหมครับ
ฟ้องคนนั้นฟ้องคนนี้ฟ้องเพื่อนะครับโอ้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละผมถึงบอกนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหนูนาค่ะ
อยากรู้ว่าผมอ่ะแน่
หนูนาพามาชมบรรยากาศ
ผมก็ลงลง
ที่หน้าบ้านย่าอาชีนะคะพ่อปู่มหามุนีนะคะกำลังทำการไลฟ์สดให้คุณย่าน้องอาชีอยู่ค่ะ
ครับนะครับ
ชมบรรยากาศการไลฟ์สดนะคะ ลีลาการไลฟ์สดของปู่มหามุนีค่ะ
ครับผมนะครับ แล้วก็นะครับการมาบ้านกกอกนะครับ
ขอบพระคุณนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อนใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
นอกหมู่บ้าน
ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
หรือจะเป็นบุคคลต่างๆก็ดีนะครับ